อยู่กับช่องหวยหุ้นคำเก่งกันนะครับ วันนี้แอดจะมาแนะนำวิธีคำนวณหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาที่หลายๆคนชอบแทงนะครับ และไม่รู้วิธีสูตรของหวยลาวพัฒนา ก็คือให้เอาเลขเด่น 2 ตัวบนนี่ครับนี่คือเลขบนนะครับ อันนี้ล่างไม่เกี่ยวนะครับ เอาเลข 2 ตัวบนมาเป็นเลขเด่น ไม่มีวิธีคำนวณไม่มีอะไรเลย จับมาเลยครับ มาทำดูย้อนหลังไปด้วยกันเลยนะครับ ตัวอย่างวันที่ 21 ผ่านมานะครับ พฤษภา 789 89 นี่คือ 2 ตัวบนนะครับ 77 คือล่างล่างไม่เกี่ยว 89 แค่เอา 8 กับ 9 มาเด่นเลย นี่ครับ 899 มาไหม 9 มาครับ 597 25 25 ล่างไม่เกี่ยวนะครับ 597 79 นะครับ คือเด่น 79 มีไหมไม่มีครับหลุด มันมีหลุดบ้างนะครับ แต่ว่าสูตรนี้เดินดี ถ้าวันใดมันหลุดทบรอบต่อไปทบเลยนะครับ 1 4 6 2 1 4 6 คือเด่นนะครับ 4 และ 6 4 6 มีไหมมีครับ 4 6 อยู่นี่ครับ เด้งเลยนะครับ บนล่าง ต่อครับ 3 7 4 6 3 รอบต่อไป 7 4 เอา 4 และ 7 เป็นตัวเด่นนะครับ 4 7 มีไหม4 มีนี่ครับ 2 8 4 และ 52 ทำย้อนหลังด้วยกันนะครับ 284 กับ 52 เอา 48 นะครับ เป็นเลขเด่น วันที่ 2 มิถุนา119 และ31 1931 นะครับ ไม่มีครับหลุดอีกรอบนะครับ มีหลุดบ้างไรบ้าง ทบครับ 119 และ 31 เด่นขึ้น 19 นะครับ 1 และ 9 19 มีไหม9 เข้านี่ครับ ล่างนะครับ 626 กับ 96 เอา 2 และ 6 นี่ครับ ไปเด่นรอบต่อไป 446 และ 64 ครับ เด้งครับ 46 64 ต่อครับ 446 และ 64 เอา 46 เป็นเด่นนะครับ 46 มีไหมหลุดนะครับ 73717 หลุดมีหลุดบ้าง มีเข้าบ้าง ถ้าหลุดแอดบอกทบนะครับ7 7 3 7 กับ 17 เอา 3 และ 7 เป็นเลขเด่นนะครับ 0 3 3 2 0 3 เข้านี่ครับ มาเบิ้ล 033 แน่นอนครับ 33 เบิ้ลรอบต่อไปก็เป็น 3 และ 4 ครับ 3 และ 4 มีไหมครับ 630 นะครับ และ 16 นี่ครับ 3 เข้านี่ ต่อครับ 630 เอา 03 เด่นนะครับ 74377 ครับ เข้านี่ครับ เต็มๆ ครับ และแอดจะฟันแล้วนะครับ วันที่ 18 มิถุนาหวยลาว 34 มาแท้แน่นอน และเด่นนี่คือ 3 ครับ แล้วดูนะครับ 33334 นะครับ เลขก็กำลังไหลพอดี อยากรวยแทงนะครับ 34 มาแท้แน่นอน เจาะให้ครับ มี 77 แอดเจาะให้ 37 38 47 48 นะครับ เด่น 3 นะครับ ท่านใดอยากเข้ากลุ่มแอดมินเก่งนะครับ 100 บาทนะครับ มีทุกหวยทุกหุ้น รวยแท้แน่นอน ขอให้เฮงรวยๆ ปังๆ กันทุกคน ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย